ปีใหม่ครับมีลูกค้าทักมาด่วน ว่ามีญาติมาจากต่างประเทศอยากกินหมูยอครับ แต่ว่าติดขนส่งส่งบ่ได้ว่าซั่นพี่อยู่สุรินทร์ ส่งรถไฟให้ได้บ่น้องนนท์ว่าซั่น
Okay.
ขอมาจัดให้ครับพนักงานก็หยุดเด้มาแพ็คเองครับ เป็นพี่สมบูรณ์นะครับผมจากทางสุรินทร์สั่งโปร3แถม8มา อันนี้ไซส์จัมโบ้แท่งละครึ่งกิโลนะครับ3แถม8นะครับผมได้หมูยอหนังไปทั้งหมด 1 2 3 3 แท่งครับ เดี๋ยวผมห่อให้เลยแหละกับพี่ดำ3แท่งน้ำยำ2ขวด ส้มหมูพวงหนึ่งก็จับเลยเนาะก็จับอีก2ห่อครับโปรนี้คุ้มมากแป๊บหนึ่งนะจัดไปนะครับผมส่งรถไฟเป็นบ่ จัดให้แพ็คให้เองพร้อม หมูยอก่อนส่งจะห่อเก็บความเย็นนะสินะครับผมแช่ฟิตแข็งไว้อย่างดีนะครับห่อเก็บความเย็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวแพ็คให้นะครับผมอาจจะบ่งามนะครับ <laughs> เพราะว่าพนักงานหยุดนะครับผม ขอมาพ่อค้าจัดให้นะครับผมรอรับความอร่อยได้เลย หมูยอ6แท่ง น้ำยำสูตรพริกเกลือ2ขวดเนาะ ส้มหมูพวงหนึ่งครับ แล้วก็ก๋วยจั๊บอีก2ห่อ พอดีกล่องเลย นี่ครับแพ็คให้
Okay.
ส่งสุรินทร์ต้องสีขอนว่าผมจะมาผิด หอสถานีรถไฟแหละครับผมอันนี้สถานีรถไฟ ที่วารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับผมไปส่ง ใครอยู่ได้อยู่ใกล้บ้านหนึ่งแป๊บเดียว ถึงสีขอทุ่ม 48 ออก5โมงเย็นใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้มาส่งประมาณ8โมงเช้ารถออกประมาณ5โมงเย็นถึงสุรินทร์ศรีขอรภูมิประมาณทุ่ม 48 เรียบร้อยครับไปเลาะวันนี้ส่งของแล้วแล้ว